สวัสดีครับ วันนี้ 17 ตุลาคม 68 นะครับ อยู่ที่บ้านแพดหมู่ 6 ครับ มีงานขาวดำขึ้นเฮือนน้อย แม่แก้ว หอมนาน อายุ 70 ปีนะครับ
1,000 เนาะ
เมียนพันแล้วเนาะ โอ้
แต่ก่อนไม่ต้องจ่างมันนี่
โหล โหล ได้รับสุดท้ายเด้อ เปิ้นเอามาแล้ว มีเขา มีแก มีทำหอมเหล้าเนาะ จะได้ก็ลูกเต้าหลานเหลนผู้อยู่ในบ้านก็มาเป็นบ้านไม้สายฟ้าไป อยู่ดีมีความสุข คนเจริญเฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้อง รับประทานอาหาร มาตั้งเขาตั้งน้ำครับ ได้เปิดขอให้เข้าใจเนาะ เวลานักร้องอยู่เนี่ย ดีเจนี่
สลามาจากห้องพันหลานนะ เปิ้นลามาจาก
ลาก็จะมาแล้ว เอาโต๊ะมาแล้ว
หันเนาะ
มาพี่
มาพี่ มาพี่
นี่เด้ โต๊ะมันละพี่เต๋อยัง
แดงก็นั่นแล้ว
ก็นั่งห้างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
นั่น
นั่นนะกะ
เอาไหน
สัพพีติโย ให้มันบอกหมูแล้ว เอา
มันแดดก็บอก
เอาสลาย อีสลายสักพีให้กันนะ
แล้วหมดแล้วหมดแล้วก็ป้อนมัน
นั้นทัดเอารอบนั้น
มาพี่ พี่นี่ มา มา มา
เกา เกา
เฮ้ย มาจากไหน
งั้นเอาไปโตลูกหลานพุ่นนะ อ้าว เดี๋ยวก็ขึ้นพิธีใส่เสร็จสรรพเรียบร้อย สั่งหมดแล้วละเนาะ เดี๋ยวเฮาอีปันป้อนกับอันเจ้าของเฮือนน้อยให้กันเนาะนะครับ เอาเนาะ เอาเนาะนะครับ
หอมเลย
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะ Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.